มาทำหมู3ชั้นทอดกรอบกันจ้า ยั่วมากนะคะวันนี้ก่อนอื่นก็คือใส่น้ำลงไปให้ท่วมหมูนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เราจะต้มจนกว่าหมู3ชั้นของเราจะสุกนะคะ นี่ให้สุกดีซะก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการหั่นค่ะ นี่บั้งออกมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เป็นไงผ่านไหม มีดเพิ่นก็บ่คมคักเด้อ ต้องถอยมีดออกใหม่แล้วล่ะละมั้ง <laughs> หั่นแล้วหั่นอีกอยู่มันก็บ่เข้าแหม บ่คมแหมมีดน่ะ จากนั้นอันนี้คือแม่นางชุบแป้งทอดนะคะ ชุบแป้งทอดหมู3ชั้นเราจะได้กรอบๆนะคะ ทอดให้มันเหลืองๆเด้อทุกคนเน้นที่เนื้อหมูของเราให้เหลืองนะคะ แป้งของเราให้มันเหลืองๆเนาะ เพราะว่าหมู3ชั้นของเรามันสุกแล้วนะคะ ถ้าเหลืองแล้วก็คือ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะหั่นนะคะ เหลืองสวยมากทุกคน หอมหอมตอนทอดนะ <laughs> หั่นบาน โอ้ย ข่อยละสงสารมีดคักเด้ <laughs> นี่ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบๆนะคะ สีสวยน่าทานมากค่ะ แบบนี้คือต้องกินคู่กับอะไรคะ มันต้องมีแนวเผ็ดๆเด้ นี่เรียบร้อยนะคะ มีตำถั่วนะคะ อุ้ยแซ่บ <laughs> พร้อมค่ะ
ทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ หมูกรอบๆของเรานะคะ เหลืองสวยมากเลย กินคู่กับ
ว้าว
ตำถั่วอันนี้คือแม่นางตำเองนะคะทุกคน มาเด้อ กินบาน
เจี๊ยะ
เดี๋ยวซิมตัวดีก่อน